Welcome to AutoPulse! วันนี้เราขอนำเสนอเรื่องราวของ HTMS Chakri Naruebet ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกและลำเดียวของประเทศไทย เรือที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์การทหารและการป้องกันประเทศของเรา ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับภารกิจหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการป้องกันภัยคุกคามทางทะเล การช่วยเหลือทางมนุษยธรรมในช่วงเวลาฉุกเฉิน หรือการบรรเทาสาธารณภัยในสถานการณ์ต่างๆ HTMS Chakri Naruebet เป็นมากกว่าแค่เรือรบเพราะมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจและศักยภาพของกองทัพเรือไทยที่สามารถตอบสนองความท้าทายทุกรูปแบบในภูมิภาคนี้ สำหรับปี 2025 HTMS Chakri Naruebet ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงครั้งใหญ่ในด้านเทคโนโลยีและระบบปฏิบัติการ เริ่มตั้งแต่การอัปเกรดระบบควบคุมที่ทันสมัย ทำให้การใช้งานในสถานการณ์ที่ซับซ้อนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการปรับปรุงเซ็นเซอร์และระบบเรดาร์ให้สามารถตรวจจับและวิเคราะห์ภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว เครื่องยนต์ยังคงเป็นแบบดีเซลที่ทรงพลัง ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับภารกิจระยะไกล โดยมาพร้อมระบบเสริมที่ช่วยเพิ่มความทนทานและลดการใช้พลังงาน ทำให้เหมาะสำหรับการปฏิบัติการในทะเลเป็นเวลานานโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มเติม ในด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง HTMS Chakri Naruebet ยังคงโดดเด่นในเรื่องความประหยัดพลังงาน แม้จะเป็นเรือขนาดใหญ่ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูงสุด ทำให้เรือสามารถปฏิบัติการในทะเลลึกเป็นเวลาหลายสัปดาห์โดยไม่ต้องกลับเข้าฝั่งเพื่อเติมน้ำมัน ด้านความสะดวกสบายของลูกเรือและเจ้าหน้าที่บนเรือ มีการจัดสรรพื้นที่ใหม่ให้รองรับความต้องการในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น ทั้งในส่วนของพื้นที่พักผ่อนห้องทำงานและพื้นที่สำหรับการปฏิบัติการ ระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อของ HTMS Chakri Naruebet นั้นได้รับการปรับปรุงให้รองรับการเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์ด้วยระบบสื่อสารที่ทันสมัยช่วยให้เจ้าหน้าที่สามารถติดต่อสื่อสารและแชร์ข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว มีการติดตั้งเทคโนโลยีช่วยเหลือในการตัดสินใจเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการวางแผนและการดำเนินการ นอกจากนี้ยังรองรับการใช้งานข้อมูลดิจิทัลเพื่อการปฏิบัติการในสถานการณ์ที่ต้องการข้อมูลที่รวดเร็วและแม่นยำ ด้านความปลอดภัย HTMS Chakri Naruebet ได้รับการติดตั้งระบบป้องกันตัวที่ทันสมัยเพื่อรองรับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภัยคุกคามทางอากาศหรือทางทะเล อีกทั้งยังมีระบบสนับสนุนความปลอดภัยให้แก่ลูกเรือในสภาพแวดล้อมที่มีความเสี่ยงสูง ระบบช่วยเหลือและป้องกันภัยที่ติดตั้งใหม่สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ทำให้เรือลำนี้พร้อมเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ ท้ายที่สุด HTMS Chakri Naruebet ไม่ได้เป็นเพียงเรือบรรทุกเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่ แต่ยังเป็นเครื่องหมายแห่งความมุ่งมั่นของประเทศไทยในการรักษาความมั่นคงในภูมิภาคนี้ และยังเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงศักยภาพของกองทัพเรือไทยที่พร้อมจะก้าวไปข้างหน้ากับความเปลี่ยนแปลงในอนาคต หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตาม AutoPulse เพื่อไม่พลาดการอัปเดตเนื้อหาสุดพิเศษเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการพัฒนาทางยานยนต์และอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆแล้วพบกันในวิดีโอตอนหน้า